มาเด้อจ้ะพี่น้อง มาทงไฮ่ทงนาคือเก่าจ้ามื้อนี้ ติดลมแล้วจ้ะพี่น้อง ติดลมแล้วรองเท้าบูทติดลม ย้อนฝ่าวในกระปูค่ะพี่น้องเอ้ย
เก็บมาก็มาเลือกค่ะพี่น้อง เก็บมาแล้วมาเลือก ปลาสลิดปลาตองเอาน้ำใส่ได้ไหมน้ำตัวนี้
เอาน้ำ
นั่นน่ะ น้ำบักหลาย พอบ่ บ่เอาอีกแหน่
อุ้ยเดี๋ยวขอใส่
<laughs>
สวัสดีค่ะ มาค่ะ มามื้อนี้ไปจับปลาจับปูกันเนาะจ้าเนาะ
อ๋อมื้อนี้มาจับปลาอีกเนาะฝนตกบ่
ฝนตกเลยปลาหลายอยู่เด้
โอ้ย ไปพี่น้องไปจับปลานำกันค่ะ จับปลาจับกระปู บางหันนี่ม่วนแฮงแต่ว่ากดถ่ายบ่ทันค่ะ
ยันบ่ทันปลา
<laughs> ปลากำลังบื้นโอ้ยม่วนว่าซั่นพี่น้องเอ้ย น้ำสาหน้าเก่าค่ะน้ำสากะสิแตกอีกแล้ว ฝนตกแต่เมื่อคืนค่ะพี่น้อง ม่วนหลาย ไปทางนี้บ่พี่ นี่ไปทางนี้บ่ ป้าสิบื้นทางนี้บ่ เดี๋ยวสิมาสำรวจทางนี้กันเด้ออุ้ยนี่ปูปูปู นี่ค่ะ
โอ้หลายเลย หลายกว่ามามื้อเช้านี่
เนาะ
เออมามื้อเช้านี่บ่หลาย
ฝนตกเด้ค่ะพี่น้องกระปูน้อยค่ะพี่น้อง กระปูน้อย มื้อนี้เอาถุงยามมาเด้อค่ะบ่ได้เอากระแป๋งมา อันสั่น
โอเค
บ่ทันค่ะบ่ทัน กระปูน้อยๆโอ้ยนี่กระปูใหญ่ นี่
คุณแม่แซวเลย
โอ้ยหลายๆค่ะพี่น้องนี่อีกตัวหนึ่งนะ แล่นไวๆค่ะพี่น้อง <laughs> พุ่นอยู่ในโขดหินใหญ่แฮงอยู่นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ อยู่ในโขดหินค่ะพี่น้องลี่
หนีบ่ไปบ่พ้น
ลี่ <laughs> โอ้ย มือเพิ่นเหนียวคักค่ะ <laughs> โอ้ยมีแต่ต้นใหญ่ๆค่ะพี่น้องต้นใหญ่ต้นน้อยสลับกัน กระปู
โอ้มันเอาไปเฮ็ดหยังเนาะมื้อเช้าก็ได้หลายเนาะ
ดองบ่
เออน่าจะเนาะ
เนาะ เดี๋ยวจับแล้วถ้ามันหลายเด้อค่ะพี่น้อง ก็สิได้ดอง
โอ้ยจะสิไปจังไดหลายโพดเว้ย
โอ้ย นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ อุ้ย ไวเด้อค่ะพี่น้องไวเด้อ
บ่ได้อยากได้ว่าซั่นโทรหามันก็บ่รับโทรศัพท์ อยากมาเจอพุ่นน่ะไปเนาะ
เอา นี่นี่นี่นั่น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 
มันสิเอาตัวใดอยู่ ที่ไปกูเฮานี่บุกบั่นเนาะ เมื่อวานไปขายของ
เมื่อวานไปขายของมื้อนี้มาจับกระปู
มื้อนี้มาจับกระปูเดี๋ยวปูมัน
ถ้าบ่ไวบ่ทันเด้อค่ะพี่น้องไวแฮงเด้อค่ะ โอ้ยตัวใหญ่กล้าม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 ค่ะพี่น้อง ตัวผู้เด้อค่ะนี่
ปูมันบ่แม่นค่ะ เมื่อกี้รถบ่มีเฮา มันก็ไปถึงทางบ้านพยาบาลบ่
อันเดี๋ยวไปบางน้ำไหลกัน เฮาลงห้วยนำเนาะ โอ้ยนี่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  พุ่น อยู่ในสวน เข้าสวนเข้าสวน ใส่ล่ะ คือไวแท้
นี่ตัวเนาะ
กระปูกระปูใหญ่ โอ้นี่ โอ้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 เจ็บเจ็บ อีกตัวหนึ่งไวแห้งอะน้อย ไวแห้งไวแห้ง โอ้ยหลุดหลุดหลุด โอ้ นิบนิบนิบ นิบนิบโอ้นิบลมลม ขึ้นมา โอ้ยฝ่าวหลาย
มันหลายว่าจะเสียทางไหนวะ
ฝ่าว ฝ่าวในกระเป๋า เอาบูทขึ้นกับอะไรเนาะต้องดึงเอาเนี่ย
พุ่นเพิ่นจับอยู่พุ่นค่ะ มันกำลัง โอ้พุ่นเด้เพิ่นได้
เดี๋ยวสิขอเบิ่งนำเพิ่นค่ะ ว่าเพิ่นได้หลายบ่ ได้บ่ โอ้ยกล้ามใหญ่ค่ะ เบิ่งสิท่าลัดเอาปลานำเพิ่นก่อนค่ะ
ได้บ่ล่ะท่าน มันขึ้นบ่มันขึ้นบ่ ป้าขึ้นบ่ ฮะ ขึ้นบ่โอ้ยจะบ่ได้ก็พอคือกัน
อ๋อ
โอ้ยสิเอาคือกันแม่นบ่โอ้เออ
เดี๋ยวสิพาเบิ่งปาดกระปูค่ะพี่น้อง
ปลาหน่อยเนาะปลาหางแดงเอามาแต่นี่แม่นบ่
ใส
เดี๋ยวก็ลงอีก
บ่
ลงหลายแฮง
ปาดปลาซิวหลายหลาย
โอ้กระปุกก็ได้หลายพ่อบ่แล้วบ่พอเอาของข่อยใส่ของเราอีกเด้
พอจับไปละเทื่อนึงล่ะ
เนาะ ฮะ
มา
จับไปเทื่อนึงล่ะ
บ่
ไปจับมาแตาไสคือได้หลายแท้
หมู่นี่ล่ะ
มา
มันก็ได้หลายบ่เอาข่อยนำก็ได้
<laughs> บรรยากาศวังเก่าเหรอพี่น้อง
ใช่เนาะ
วางนี่มันได้ มันขึ้นค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นเอาผ้านี่บางหันเนี่ยก็ได้หลายอยู่ค่ะได้เครื่องคู่ ได้เครื่องกระแป้งค่ะนี่อยู่บางนี่ ปลากำลังลงค่ะพี่น้องฝนกำลังตกแต่เมื่อคืนเด้ โอ้ยน้ำก็เริ่มมีค่ะพี่น้อง บักพร้าวเพิ่นติดแล้วค่ะเนี่ย ข้าวก็งามงามค่ะ วางเก่าที่เรามาเอากันน่ะค่ะ
เห็นบ่มันหางมันเยอะๆเยอะๆอยู่นั่นน่ะ
บ่เห็น
นั่นน่ะเห็นบ่มันตาไม่มีตัวใหญ่ๆนั่นน่ะมันบ่มันตับอยู่นั่นน่ะ
โอ้ยแม่นๆๆอุ๊ย เขาบ่ตรงเนาะนาไผนี่
น่าฟัง
บ่ตรงเนาะ
อุ้ย มันสีแดง
จ้องเอาก็ได้เด้โอ้
ตัวนึงเห็นบ่มัน
โอ้คือใหญ่แท้โอ้คือหลายแท้นี่ หลายแรง
สิขึ้นบ่วะ มันไม่มีเลย
แม่น
สวิงมาด้วย
แม่นสวิงอยู่อันนี้มีอยู่บ่ เอามาตรงเอา อุ๊ยละ นี่มีแต่ปลานี่ๆๆเอื้อยน้อยลองงมเบิ่ง
สิกระโดดลงไปหับเอาเลย
เออ ได้ๆๆพี่น้อง ถ้าเพิ่นสิงมปลาเด้อแต่ว่าอย่าเว้าดัง เอ้า ใส่เกิบไปนำมันสิเหยียบอันเหยียบหนาม
มันสิกระโดดลงเลย
โอ้พี่น้อง
โอ้ยหลุดมือ
บ่
เออ
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่แฮงค่ะแต่ว่ากล้องสิแนมเห็นบ่ฮึ
มือหลุดมือแหมคือคำใดอยู่ว่าหันนี่
ฮะ สิได้ค่ะ
สิมาอีก
งานนี่งาม มามามันต้องมา
มาอยู่เนาะ มันจะคืนนี้ด้วยเนาะ โอ้มันคือตัวใหญ่
เนาะอุ้ยหนักเติบเลยเนาะเนี่ย ป๊าด จับเขาเดียวหนึ่ง
บ่แรงให้สิกิน
แม่น ฝนรินๆค่ะ กระปูขึ้นค่ะพี่น้อง แม่น บ่ พี่ไอ้สีแล้วมี เพิ่นว่าเพิ่นตัดด้ามมันอยู่ เมื่อ แม่น เอาสวิงมานำ ข้อยว่ามันสิบื้น ข้อยว่ามันสิบื้น
ใส่หนีเขาบ่
ก็เอามาใส่ล่างๆก็ได้ แม่น มันลวดมันลวดมันเป็นจั่งซี้ล่ะ มันลวด
มันหลวดป้ามันก็สิกิน
แม่นคันแท้ขาดแล้วพี่น้อง
เนาะ
แม่น
ธรรมดาป้ามันต้องขีดขึ้นมาเด้
คันแท้หล่นล่ะค่ะ ข้อยบ่เห็นเลยว่าหั้นน่ะ
แนมดูเลยบ่ฮู้
โอเคมากเลยอ่ะ เขาเดียวนึงเนาะบักหลายนึง เฮาได้อยู่ในเดินเฮือนเจ้าเด้อยู่ในเดินอันน่ะอยู่ในเดินหมูนะ
เดินลูกค้าเนาะ
แม่น เอาไปเอามาก็ม่วนติล่ะ
นี่ยังคือมันมาคือจับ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 ขึ้นมาอยู่นี่
นะ เดี๋ยวถ้ามันแดดอีกนิดนึงน่ะบื้น
มาเนาะ
แม่น
มื้อนี้จะไปใส่ไปเผากันมื้อเนาะเด้อ
บ่ไปไสบ่ไปไส
ไปใส่เด้อมื้อนี้
จั่งไสจั่งใดก็อิสระแล้วล่ะ
คืนนี้ประตูอยู่บ้านมื้อนี้เฮามื้อนี้เอ้ยลางานแล้ว
มา
เออลางานแล้ว
พี่อ้ายเฮ็ดอันนั้นบ่
ให้ประตูแล้ว
อา
มื้อนี้เอ้ยบ่ขอลางานเด้อเมื่อย
อนุญาต
เอาสิหนีไปเฮ็ดหยังล่ะ วางกระปูออก นี่ที่สีต้องเสียเนาะ
แม่น อยากตำใส่บักขามอยู่บ่ แบบใด อาได้ตำคืออันนี้นั่นล่ะแต่ว่าเอากะปูใส่ บักขามยังอยู่แม่นบ่ เดี๋ยวค่อยไปตำกัน สิชวนมาเบิ่งปลานาข้างๆค่ะแต่ว่าก็บ่ได้มาเอาของเพิ่นดอกสิพามาถ่ายคลิปให้เบิ่งซื่อๆค่ะพี่น้อง เห็นปลามันดิ้นมั้งคะเนี่ย <laughs> คนไวแรงเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> เบิ่งๆสิพาไปนี่ในนี่ สิพาเบิ่งในนี่พี่น้อง โอ้แนมบ่เห็นค่ะ นะ กะปูก็มี แนมบ่เห็น
หลายแห่งปลาเนาะ
เนาะ ปลามันลงสา
ไปสบายไว้จะไปข้างสูงใหญ่กว่านะ
กะปูก็มีแต่ว่าแนมบ่เห็น
เดี๋ยวบางทีเฮ็ดให้เบิ่งเจ้าเอาบ่อย่าเอาของเพิ่นเด้อ
เออบ่ได้เอาของเพิ่นดอกถ่ายซื่อๆถ่ายคลิป
โอ้
เพิ่น
หลายแห่งกระปู
โอ้เพิ่นผูกไว้ก็ช่างเถาะน้อย ก็ช่างเถาะ
โอ้เพิ่นผูกไว้ตัวนี้
เพิ่นผูกไว้
เดี๋ยวเราก็บ่เอาดอก
อิหยัง
มันก็ตัวใหญ่แท้ เอามาพูดเหลืองบ่
ตัวใหญ่เห็นมันดิ้นอยู่
ลองมึงดู รุ่นใหม่อีกบ่
บ่ ขุนปลา โอ้ปลาซิวปลาซิว
คอใหญ่ได้จังหันตัวนะ
ปลาซิวค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหลายอยู่ ก็บ่ได้เอาของเพิ่นนะคะพาพี่น้องมาถ่ายคลิปค่ะ
แต่มองมองนี้ที่เห็นจับได้เอาอีหลีได้นี่
<laughs> นี่เด้อเดี๋ยวสิตั้งกล้องเบิ่งให้ค่ะเพิ่นไวแรงใดบ่คะเนี่ยกระโดดกระโดดกระโดดคูบจักสิถ่ายทันหรือบ่ค่ะบ่หั้นแหนะ
แล้วมันก็กลับมารอบใหม่
เพิ่นทุ่มเทแรงเดะ
มันก็กลับมารอบใหม่ ว่าแม่งานนี้ได้ไปหาเขาพุ่นเนาะ
แม่น
นะได้
ค่อยกลับมารอบใหม่เพิ่นว่า
เขาว่าไปใส่บ่
ใส่นี่เลย
ใส่จะได้ไปชื่อว่ามันไปหน่อย ไม่ใช่สอดเสือกันถึงใส่
ย้านอยู่โอ๊ยบ่ได้เอาถุงมาเนาะ
ก็พอ
ไปเบิ่งบ่ อันเอื้อน้อยเอ้าแสดงว่ามีทูวางนี่เดี๋ยวๆๆ
นี่ ป้ากระโดด
เดี๋ยว <coughs> แสดงว่ามีทู เราคือบ่รู้ว่ามีทู
จะหมวกไว้
โอ้ เอื้อน้อยมาจับเอานี่ มาจับเอานี่ เห็นแล้วค่ะพี่น้องปลาเข็งอันหนึ่ง
อ่ะมันขึ้น
แม่นต้องขึ้นมา
โอ้ย คอแม่มันสีดขึ้นมาเนี่ยเห็นที่ไอ้แล้วว่ามองนี่แหละที่เรามาตัวนั้นมันกระโดดเมื่อกี้เออมาเห็นมันกระโดดสีดขึ้นมาทั้งเครื่องทีเลยนะ
เออ
มันจะคอตัวกำลังซ้ำนี่
เออ
ถึงให้ได้
ปลาซิวก็หลาย
หลังนะ
เดี๋ยวมันก็บื้น ขึ้นมาเดะ มันบื้นนี่ล่ะมันสิบื้นขึ้นนี่ มีทางนั้นก็มีคนคือกัน น่ะยินเสียงบ่ นี่เจ้ามาเอานี่ข้อยนี่ อุ๊ย อันยางเลากรีดเนาะ
เอาหยัง
เอาเสื้อกันฝนข้อยห่อ แต่ว่ากะปูจับใส่นี่ กะปูจับใส่นี่
ถ้ามันเจอกันฝนบ่
บ่กะปูจับใส่นี่แต่ว่าปลาจับใส่นี่ห่อเอา
ก็จะเป็นเสียง
เออใครก็เราสิย่างขึ้นไปเอา พี่น้องสิเอาปลา ปลาก็ถือว่า ลงพอ ถือว่ากำลังลงค่ะ แต่ว่าตั้งแต่มาใส่นี่บ่เคยได้จักเทื่อปลาซิวหลายแรงพี่ โอ๊ยปลาซิวแบบหลายเลย
บ่มีถุงใส่เด้อพี่น้องเอ้ย
สิหันหน้าไปทางนี้บ่ เจ้หันหน้าไปทางนี้ดีกว่ามันบ่ใส บ่มีถุงใส่ก็สิได้เสียสละเออทางนี้ไคแหน่
เสื้อกันฝน
สิได้เสียสละเสื้อกันฝนค่ะ เพราะว่าบ่ได้เอากระแป๋งมาติ
อันบ่ได้แก้จักเทื่อจนว่าผ้าเป็นสนิมเบิด
เนาะ
บ่เคยได้เด้
บ่เคยได้จักเทื่อ
แค่อันนี้ค่ะ จังไดล่ะบัด ยมไว้นี่เด้อ ยมไว้นี่เด้อ
เออเดี๋ยวก่อน
ใส่รถเสื้อกันฝนขาดค่ะ
เนาะ ใส่เสื้อกันฝนค่ะก็คล้ายๆถุงนั่นล่ะ
ปลาแดง
ปลาข่อก็มี
ปลาตะเพียนบ่
แม่นปลาตะเพียนลงค่ะ
โอ้ปลาตะเพียนหลายแท้เอ้ยบ่แม่นดิปลาสลิดปลาสลิด
สลิด
มาตากนี่ตาก
เดี๋ยวค่อยเก็บกระปูออก อุ๊ย
เขาก็ไปเก็บเอา
สลิดก็ลงหลายเด้อค่ะ
เนาะ
แม่น
โอ้มาฮอดพี่เลยบ่
แสดงว่าเล็ดลอดไอ้การมา ปกติของไอ้การน่ะสิได้หลาย เจ้าก็คือบ่ มีทูวางหันอยู่คือบ่เอาไปใส่วางหัน วางสานั่นลงมาหน้าไอ้การน่ะ หรือว่ามันบื้นเนาะ
อยู่ไส
อยู่วางไปทางหน้าไอ้การน่ะ
เอาตัวใดใส่
เอาผ้า นี่ตัวนี้ก็ผูกได้เด้อเนี่ย ตัวนี้ก็ผูกได้ ไปจับอยู่เทิงเป็นหยังล่ะกันเหนียว กันเหนียว
เครื่องใด
บาด ไปอยู่เทิงพุ่นละ
บ่เฮากลับบ้าน เฮาบ่ได้กลับบ้าน เฮาไปบุญก่อน
อ๋อ
พุ่นน่ะมันสิลงพุ่นเหรอเฮาค่อยมาใหม่
แม่นโอเคค่ะ
มือ มันสิหลุดบ่นั่นบ่หลุดดอกเนาะ
มื้อนี้เดี๋ยวเด้อ
บ่ว่าอยู่หม้องใด ได้หลายเด้อพี่น้อง
พี่น้องโอ้ก็ได้หลายเติบ
ได้หลายอยู่
ถ้าว่าซั่นมื้อนี้ก็
ได้หลายอยู่จ้ามื้อนี้
สิพาเมือก่อน ได้แม่นบ่คะนี่คิดว่า ได้บ่ได้บ่ ได้บ่ ปลาคอกำลังขึ้นค่ะพี่น้อง ปลาคอกำลังขึ้น เฮ็ดจั่งใดล่ะสิออกได้บ่ทีนี้
เฮาสิเอาใส่ๆวะ
อัน
เอาก็เห็นตัวใหม่เฮ็ดจังได๋บัดนี้
นี่ นี่เอาใส่ถุงข่อยเนี่ยนี่เอาใส่ถุงเนี่ย
มันสิโดด
บ่โดดมันมีอันนี้อยู่ มันสิโดดอยู่บ่
คันมันเห็นตัวใหม่เฮ็ดจังได๋บัดนี้
อัน น่ะอันนี้ไว้นะ
มันกองดุนโดดมาอยู่
ทางนี้มันลงบ่เจเบิ่งแหน่
เอ้ยว่ามันลง
ปลาขอนเจ้า
เขากลับบ้านบ่ได้ดอกแบบนี้
กลับค่อยมาแป๊บเดียวไปเอาถัง
เอาไปบ่มีคนบ่
<laughs> ไปติล่ะ
เบิ่งซื่อๆบ่เอาได้บ่
ได้
คุณน่ะเต็มเลย อะราคาตัวนี้เพิ่นเอาทิ้งบ่ ถ้าเพิ่นเอาทิ้งสิเอาไปฟัง
มันเป็นหางตัวนั้น
บ่ โอ้ยยังไงก็ได้ก็คอยอยู่นี่เนาะ บ่ให้เอานะ
ปนอี <laughs> มันสิออกหน้าค่ะพี่น้อง มือเหนียวเหนียว
เอาปูมาใส่กระแป้งเอามาใส่
ป้าอยู่นี่ก็มีเด้ ป้าอยู่นี่ก็มีในเป๋าเลย
บ่ เอามาใส่ อยู่ในนี้มีบ่
มีอันหนึ่ง
โอ้ย
ป้าที่ใดค่ะโอ้ยก็ต้องเลือกหลายเติบด้วยเนี่ย ปลาสลิดด้วยค่ะนี่ปลาสลิด
มีกับเขาแล้วมันตัวน้อยบ่กินข้าวแล้วมันตัวน้อยกินยากแฮะ